โหคุณครับสถานการณ์ที่กัมพูชาเนี่ยมันพลิกแบบไม่น่าเชื่อเลยนะฮะตอนแรกนี่คือท่าทีแข็งกร้าวมากเลยนะกับไทยท้าทายกันใหญ่เลย เรื่องใครพึ่งใครกันแน่อะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ ดูเหมือนมั่นใจมาก
แต่มาตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเอ่อสื่อในประเทศเขาเองเลยนะแล้วก็พวกองค์กร เอ็น จี โอ เนี่ยออกมาแบบโหตีข่าวใหญ่เลยยอมรับกันเลยว่ากำลังเจอเอ่อปัญหาเศรษฐกิจที่มันเรียกว่าหายนะเลยก็ได้
อือหือคำว่าหายนะนี่แรงเหมือนกันนะคะ
แรงครับ แล้วข้อมูลเนี่ยที่เราได้จากการวิเคราะห์ของคุณสันติแล้วก็รายงานอื่นๆประกอบกันนะมันฉายภาพชัดมากเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยสิคะ มันเป็นมายังไง
คือเรื่องมันเริ่มมาจากปมเก่าๆแถวชายแดนช่วงเดือนพฤษภานู่นแล้วมันก็บานปลายมาเป็น สงครามน้ำลายกันอะว่าจริงๆแล้วเศรษฐกิจใครมันผูกกับใครมากกว่ากัน
อ๋อ ประเด็นคลาสสิก ไทยพึ่งกัมพูชาหรือกัมพูชาพึ่งไทย
ใช่เลยเลยแล้วมุมมองฝั่งรัฐบาลเขากับสิ่งที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยมันสวนทางกันพอสมควรเลย
อืม
แล้วจุดเปลี่ยนจริงๆจุดพลิกเลยนะ มันก็มาถึงตอนที่รัฐบาลกัมพูชาตัดสินใจประกาศเรียกแรงงานที่ทำงานในไทยเนี่ยกลับประเทศ
โห แรงงานนี่จำนวนเยอะมากเลยนะคะ
เกือบล้านคนครับ เขาคงแบบตั้งใจจะใช้เป็นไพ่ใบสุดท้ายเลย กะว่างานนี้เศรษฐกิจไทยต้องสะเทือนแน่ๆ
อืม หวังผลเยอะเลย
แต่ปรากฏว่าไอ้ดาบที่ง้างสุดแขนจะฟันไทยเนี่ยเอ่อมันดันไม่ค่อยโดนไทยเท่าไหร่แต่กลับวกวกกลับมาฟันคอตัวเองซะงั้นเลย
<laughs> อ้าวซะงั้นไป
เรียกว่าสถานการณ์ดาบนั้นคืนสนองแบบเต็มๆไม่มีหักเลยครับ
แล้วพอเรียกกลับไปผลมันเป็นยังไงต่อคะ คนเกือบล้านนี่เยอะมากนะ
ภาพที่เกิดขึ้นก็คือแรงงานเกือบล้านคนเนี่ยทยอยกลับประเทศจริงแต่ไม่ได้กลับไปแบบมีงานรองรับหรือมีชีวิตที่ดีขึ้นนะ
อ้าว แล้วกลับไปทำอะไรคะ
กลับไปว่างงานทันทีครับลองนึกภาพตามสิครับมันเหมือนคลื่นสึนามิเลยนะแต่เป็นสึนามิคนตกงานขนาดยักษ์ซัดเข้าฝั่งกัมพูชาเต็มๆ
โห ฟังแล้วน่ากลัวจังค่ะ นี่มันเรื่องใหญ่ระดับประเทศเลยนะเนี่ย
ใหญ่มากครับ
แล้วผลกระทบทางเศรษฐกิจล่ะคะ มันเป็นยังไงบ้างพอคนหายไปเยอะขนาดนี้
โหอันนี้อันนี้หนักเลยค่ะคือมันกระทบแบบเฉียบพลันแล้วก็รุนแรงมากจริงๆมีรายงานจาก Mekong Strategic Capital นะคะเขาเผยแพร่ผ่านหอการค้ายุโรปในกัมพูชาเขาประเมินไว้ได้แบบน่าสนใจมาก
ว่ายังไงคะ
เขาบอกว่าแค่แรงงานกลุ่มนี้กลุ่มเดียวที่หายไปจากไทยเนี่ยนะคะทำให้เงินที่เคยส่งกลับประเทศหรือที่เราเรียกว่า remittance นะคะ
อ๋อ เงินที่เขาส่งกลับไปให้ครอบครัวที่บ้าน
ใช่ค่ะค่ะเงินก้อนนั้นแหละค่ะมันหายวับไปทันทีนะคะตัวเลขกลมๆคือสามร้อยเจ็ดสิบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐ
เฮ้ย สามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้าน ดอลลาร์
ใช่ค่ะ ดอลลาร์สหรัฐ
โห ตัวเลขนี่มันมหาศาลเลยนะ
มหาศาลจริง ๆ ค่ะ แล้วจะเทียบเป็นสัดส่วน จี ดี พี นะคะ หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศกัมพูชาทั้งประเทศเนี่ย มันคิดเป็นตั้ง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
แค่เหตุการณ์เดียวเนี่ยนะ จี ดี พี หายไป หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะ แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเลยถือว่าหนักมากนะคะสำหรับเศรษฐกิจเขา แล้วสิ่งที่มันน่ากังวลยิ่งกว่าเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี อีกนะคะคุณ ก็คือไอ้เงินก้อนเนี้ย สามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านเนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวเลขสวยๆ ในบัญชีไงคะ
มันคือชีวิตคนจริง ๆ ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ มันคือเส้นเลือดใหญ่เลยนะ ที่หล่อเลี้ยงชีวิตครอบครัวในชนบทของกัมพูชาเป็นล้านล้านๆครอบครัวเลยค่ะ เขาพึ่งพารายได้ส่วนนี้เป็นหลักจริง
นึกภาพออกเลยพอเงินมันหายไปปุ๊บ
ๆ มันก็เหมือนท่อน้ำเลี้ยงโดนสับขาดไปเลยค่ะ ผลกระทบต่อปากท้องความเป็นอยู่คือมันสาหัสสากรรจ์มากจริง ๆ ไม่ใช่แค่เศรษฐกิจภาพรวมประเทศนะ แต่เศรษฐกิจระดับครัวเรือนนี่คือ แทบจะล้มทั้งยืนเลยค่ะ
โอ้โห ฟังแล้วแบบหดหู่เหมือนกันนะเนี่ย มันหนักหนาขนาดนั้นเลย ถึงขั้นที่ว่าพวกองค์กรภาคประชาสังคม หรือ เอ็น จี โอ ในกัมพูชาเองเนี่ยนะ
ค่ะ เอ็น จี โอ
รวมตัวกันตั้ง สิบแปด องค์กร ออกแถลงการณ์ร่วมกันเลย แสดงความกังวลแบบสุดๆ เลยต่อสถานการณ์นี้ อันนี้ผมว่ามันไม่ธรรมดาแล้วนะ ที่องค์กรในประเทศจะออกมาเคลื่อนไหวพร้อมกันเยอะขนาดนี้
ค่ะ ออกมาร่วมลงชื่อในแถลงการณ์เดียวกันแบบเนี้ยมันมีนัยยะสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ
มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
อย่างแรกเลยนะคะ มันคือการยืนยันเลยค่ะว่าปัญหามันรุนแรงมากจริง ๆ อันนี้มาจากเสียงของคนข้างในประเทศเขาเองเลยนะ ไม่ใช่คนนอกมองเข้าไป มันสะท้อนว่าสถานการณ์มันคงเลวร้ายจนพวกเขาเองก็ทนไม่ไหวแล้วจริง ๆ ค่ะ
อืม
อย่างที่สองนะคะแถลงการณ์เนี้ยมันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณเตือนไปถึงรัฐบาลกัมพูชาโดยตรงเลยค่ะว่า เฮ้ย ถ้าไม่มีมาตรการช่วยเหลือที่มันเร่งด่วนแล้วก็มีประสิทธิภาพจริง ๆ นะ แรงงานเกือบล้านคนที่ตกงานปุบปับเนี่ย จะต้องเจอความทุกข์ยากแสนสาหัสแน่ ๆ เขาเตือนถึงขั้นหายนะทางมนุษยธรรมเลยนะคะ ที่อาจจะตามมาได้
โห ขนาดนั้นเลย
ค่ะ และประเด็นที่ สาม อันเนี้ยน่าสนใจมาก คือเนื้อหาในแถลงการณ์เนี่ยมันแฝงนัยยะเหมือนตำหนิกลายๆด้วยนะคะว่า รัฐบาลเนี่ยอาจจะกำลังใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือหรือเป็นหมากตัวหนึ่งในการต่อรองทางการเมืองกับไทยหรือเปล่า
อ๋อ
แต่พอแผนมันไม่ work ผลมันไม่เป็นอย่างที่คิด ก็ดูเหมือนจะเอ่อลอยแพ ปล่อยให้ประชาชนเขาเผชิญชะตากรรมกันเองไปซะงั้น
โห
มันสะท้อนความไม่พอใจแล้วก็ความกังวลแบบลึกๆ ของภาคประชาสังคมเขาเลยค่ะ ต่อแนวทางของรัฐบาล
ชัดเจนเลยครับว่าข้างในเองก็เสียงแตกแล้วก็กังวลกันมาก ๆ เลย แล้ววิกฤตครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนไปสะกิดแผลเก่า หรือว่าไปเปิดโปงปัญหาอะไรที่มันซ่อนๆอยู่ใต้พรมเศรษฐกิจกัมพูชาออกมาด้วยไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เหมือนกระชากหน้ากากออกมาเลย
มันเห็นปัญหาอะไรชัดขึ้นบ้างครับ
คือวิกฤตนี้มันทำให้เห็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่ซ่อนอยู่ชัดเจนขึ้นมาก ๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะประเด็นที่คุณสันติชี้ไว้ แล้วข้อมูลจาก เอ็น จี โอ ก็มาย้ำอีก นั่นคือปัญหา skills mismatch
อ่า Skill mismatch ทักษะไม่ตรงกับงาน
ใช่ค่ะ ทักษะแรงงานไม่ตรงกับความต้องการของตลาด อันนี้เป็นปัญหาคลาสสิกนะคะ แต่สถานการณ์นี้มันทำให้แบบปูดออกมาเห็นภาพชัดสุดๆเลย
มันเป็นเรื่องที่แบบออกจะตลกร้ายนิดนึงนะครับ คือทางกระทรวงแรงงานของกัมพูชา เขาก็พยายามออกมาแก้ข่าวนะ บอกว่าเฮ้ย ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ แรงงานกลับมาน่ะดีแล้ว ที่บ้านเรามีตำแหน่งงานว่างรออยู่เพียบเลย ตั้งแสนเก้าหมื่นกว่าตำแหน่ง
โหแสนเก้าฟังดูดีมากเลยนะคะ เหมือนจะรองรับได้เยอะเลย
ฟังเผินๆนี่ดูดีมากเลยครับ แต่พอไปดูไส้ในตามข้อมูลที่คุณสันติให้มาเนี่ยแหละครับ ที่มันอาไม่ออกเลย
ยังไงคะ
คือไอ้ตำแหน่งงานส่วนใหญ่ที่ว่าเนี่ยแสนเก้าน่ะมันอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ ที่กระจุกตัวอยู่ตามเมืองใหญ่ ๆ อย่างพนมเปญอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ในเมือง
ใช่ครับ แล้วต้องการทักษะอะไร ก็ทักษะด้านการผลิต การประกอบชิ้นส่วนอะไรทำนองนั้น
ค่ะ
แต่แรงงานเกือบทั้งหมดที่เพิ่งกลับมาจากไทยเนี่ย ทักษะหลักๆ ของพวกเขาคืออะไรครับ
ก่อสร้างเกษตร
ถูกต้อง ก่อสร้างกับเกษตรกรรม แล้วถิ่นฐานบ้านช่องของคนกลุ่มนี้ ส่วนใหญ่ก็อยู่ตามชนบทนู่นเลย ห่างไกลจากโรงงานพวกนั้นอีก
อ้าว
มันก็เลยเกิดสภาวะที่แบบ เออมีงานนะ แต่ทำไม่ได้ มีคนนะ แต่งานที่ตรงกับทักษะตัวเองดันไม่มีซะงั้น
เหมือนจิ๊กซอว์ที่ต่อกันไม่ติดเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันเหมือนกับที่คุณสันติเปรียบเปรยไว้ไม่มีผิดเลย คือเหมือนบอกให้ชาวนาที่เคยทำไร่ไถนาเนี่ยไปนั่งประกอบรถยนต์ หรือบอกช่างปูนช่างไม้ที่เคยสร้างตึกมานั่งเย็บเสื้อผ้าในโรงงาน
หัวเราะนึกภาพตามแล้วก็คงทำไม่ได้จริง ๆ ค่ะ
ถามจริง มันจะทำกันได้ยังไงล่ะเนี่ย <laughs> นี่มันคือช่องว่างที่แบบเบิ่มเริ่มเลยนะ สะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างที่แก้ยากมากเลยครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ สถานการณ์นี้มันตอกย้ำความจริงที่อาจจะเจ็บปวดนิดนึงสำหรับกัมพูชานะคะ ว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจที่เราเห็นเห็นกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ส่วนสำคัญเลยนะ มันไม่ได้มาจากความแข็งแกร่งหรือศักยภาพภายในประเทศเขาเองแบบแท้จริง
อ้าวแล้วมาจากไหนล่ะครับ ถ้าไม่ใช่จากข้างใน
มันมาจากการพึ่งพิงอะค่ะ หรืออาจจะใช้คำแรงหน่อยว่าเช่าความสามารถในการแข่งขัน มาจากระบบเศรษฐกิจของไทยเป็นหลักเลยค่ะ
เช่าความสามารถในการแข่งขันจากไทย หมายความว่าอย่างไงครับ
ลองนึกภาพตามนะคะ แรงงานกัมพูชาจำนวนมหาศาลเลยนะ เข้ามาทำงานในไทย ได้เรียนรู้ทักษะ ได้ค่าจ้างที่มันสูงกว่าทำงานในบ้านเกิดเขาเยอะ แล้วเขาก็ส่งเงิน remittance กลับไปจุนเจือครอบครัวใช่ไหมคะ
ครับครับ
ซึ่งเงินเหล่านั้นมันก็ไปหมุนเวียนไปกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับท้องถิ่น แล้วก็ระดับประเทศเขาอีกทอดหนึ่ง มันเหมือนกับว่าเอ่อไทยเป็นพี่เลี้ยงหรือเป็นเจ้าของบ้านนะคะที่เปิดให้เขาเข้ามาพึ่งพิงทางเศรษฐกิจ แลกกับแรงงานราคาถูกของเรา
อ๋อ พอเข้าใจภาพเลยครับ เหมือนเราเป็นแพลตฟอร์มให้เขามาสร้างรายได้ แล้วก็ส่งเงินกลับไปพัฒนาบ้านเขา
ใช่ค่ะ คล้ายๆแบบนั้นเลย แต่ทีเนี้ยพอผู้นำกัมพูชาตัดสินใจดำเนินนโยบายที่มันท้าทายหรือแข็งกร้าวต่อไทย ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนการไปท้าทายเจ้าของบ้านที่ตัวเองเคยพึ่งพาอาศัยอยู่นั่นแหละค่ะ
อืม
ผลลัพธ์มันก็คือการเอ่อถูกผลักออกจากระบบเศรษฐกิจหรือห่วงโซ่อุปทานที่เคยเกื้อหนุนกันมานั่นเองค่ะ มันเหมือนกับเหมือนไปเลื่อยขาเก้าอี้ที่ตัวเองนั่งอยู่นั่นแหละค่ะ
ตัดเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงตัวเองโดยไม่ทันคิดให้รอบด้าน
ใช่ค่ะ ไม่ได้คิดถึงผลกระทบที่จะตามมาอย่างรอบด้านจริง
ฟังดูแล้วน่าเป็นห่วงจริง ๆ ครับ แล้วพอเศรษฐกิจมันเริ่มพังแบบนี้ ปากท้องประชาชนมีปัญหาหนักขนาดนี้เนี่ย สิ่งที่น่ากลัวที่สุดที่มันจะตามมามันคืออะไรครับ เพราะอย่าลืมว่านี่คือคนว่างงานเกือบล้านคนนะ ไม่ใช่หลักหมื่นหลักแสน
ๆจำนวนมันเยอะมากจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับจำนวนมันเยอะมาก แล้วคนเหล่านี้เขาไม่ได้กลับไปแบบมีเงินเก็บมีแผนสำรองอะไรนะ
กลับไปมือเปล่าเลยเหรอคะ
ส่วนใหญ่น่าจะแบบนั้นครับ กลับไปพร้อมกับความว่างเปล่า ความสิ้นหวัง แล้วที่สำคัญเลยคือความหิวโหย มันเหมือนเราเอาเชื้อเพลิงชั้นดีกองใหญ่ ๆ เลยนะ ไปวางไว้กลางกองไฟที่มันกำลังคุคุรอวันปะทุอยู่แล้วในสังคมกัมพูชา
โห เชื้อเพลิงชั้นดีเลย
แล้วสัญญาณเตือนมันก็เริ่มมาแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องในกระดาษรายงานนะ เราเริ่มเห็นเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นแล้ว
มีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
ก็อย่างการประท้วงใหญ่ของคนงานหลายพันคนเลยนะ จากโรงงานทาราอินเตอร์เนชั่นแนลที่เขาไม่พอใจเรื่องค่าจ้าง สวัสดิการอะไรพวกนี้ ถึงขั้นปิดถนนหลวงประท้วงกันเลย
โห ปิดถนนเลย
หรือเหตุการณ์ความรุนแรงที่มันปะทุขึ้นในเมืองสีหนุวิลเนี่ยครับ ที่มีข่าวว่าแรงงานในธุรกิจสีเทาบางส่วน ซึ่งก็น่าจะได้รับผลกระทบเหมือนกันนะ ลุกฮือขึ้นมาก่อเหตุวุ่นวายทำลายทรัพย์สิน
อืม เริ่มมีความรุนแรงแล้ว
ใช่ครับ สิ่งเหล่านี้มันเหมือนเสียงตะโกนบอกแล้วว่า ความอดทนของประชาชนระดับรากหญ้าเนี่ย มันใกล้จะถึงขีดสุดแล้วนะ
ประเด็นเรื่องความไม่สงบในสังคมนี่ก็น่ากังวลมากอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามันมีอีกจุดหนึ่งค่ะ ที่อาจจะเป็นฝันร้ายยิ่งกว่านั้นอีกสำหรับเสถียรภาพของรัฐบาลฮุนเซนในระยะยาว
มีอะไรที่น่ากลัวกว่านี้อีกเหรอครับ
มีค่ะ นั่นคือรอยร้าวที่อาจจะเกิดขึ้นภายในกองทัพค่ะ
ในกองทัพ
ใช่ค่ะ ซึ่งกองทัพเนี่ยถือเป็นเสาค้ำยันบัลลังก์อำนาจที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือรัฐบาลในหลาย ๆ ประเทศ โดยเฉพาะที่มีลักษณะกึ่งอำนาจนิยมหรือเผด็จการหน่อย ๆ เนี่ย เขามักจะรับมือกับการประท้วงของประชาชนได้นะ ตราบใดที่กองทัพยังคงให้การสนับสนุนแล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด
อ๋อ เข้าใจครับ คือถ้าทหารยังคุมอยู่ รัฐบาลก็ยังพอเอาตัวรอดได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ แต่ทีนี้ลองจินตนาการถึงสถานการณ์ที่มันสุดขั้วดูนะคะ ถ้าสมมติว่าความอดอยากมันลุกลามไปทั่วประเทศจริง ๆ ประชาชนทนไม่ไหว ลุกฮือประท้วงพร้อมกันหลาย ๆ จุดเลย แล้วรัฐบาลตัดสินใจใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด สั่งให้ทหารระดับล่างๆเนี่ยออกไปปราบปรามประชาชน
ครับ
คำถามคือ ทหารเหล่านั้นเขาจะทำยังไง
อืม น่าคิดนะ
อย่าลืมนะคะ ว่าทหารระดับล่างๆเหล่านี้เนี่ยครอบครัวเขาพ่อแม่พี่น้องของพวกเขาก็คือประชาชนคนธรรมดานี่แหละค่ะ ที่อาจจะกำลังอดอยาก หรือได้รับความเดือดร้อนไม่ต่างจากคนที่พวกเขากำลังจะไปปราบปรามเลยนะ
จริงด้วย
แถมยังมีข่าวคราวเรื่องทุจริตคอร์รัปชันในกองทัพออกมาเรื่อยๆ ก่อนหน้านี้อีก ที่ว่ากันว่าเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงของทหารตามแนวหน้าบางส่วน ถูกอม ถูกยักยอกไป จนเหลือถึงมือจริง ๆ แค่ไม่กี่ร้อยบาทเอง อย่างที่คุณสันติเคยให้ข้อมูลไว้ว่า เหลือแค่ประมาณ แปดร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ
แปดร้อย บาทเหลือแค่นั้นจริง ๆ เหรอครับ
ตามข้อมูลที่คุณสันติให้มานะคะ ซึ่งมันน้อยมากๆเลย
มันแทบจะอยู่ไม่ได้เลยนะนั่น
ใช่ค่ะ แล้วในสถานการณ์ที่มันบีบคั้นขนาดนั้นนะคะ กดดันทั้งจากข้างบนคือคำสั่ง กดดันทั้งจากข้างล่าง คือความรู้สึกร่วมกับประชาชนหรือครอบครัวตัวเอง ทหารระดับล่างเหล่านี้ เขาจะตัดสินใจเลือกข้างไหน
โห
พวกเขาจะทำตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด หรือจะลังเล หรือที่น่ากลัวที่สุดคือ เกิดความรู้สึกเห็นใจประชาชน หรือโกรธแค้นผู้มีอำนาจจนอาจจะหันปากกระบอกปืนเข้าหาผู้ที่พวกเขามองว่าเป็นต้นเหตุของความทุกข์ยากเสียเอง
โห ขนลุกเลยครับ
นี่คือสถานการณ์ที่มันเปราะบาง แล้วก็สุ่มเสี่ยงอย่างยิ่งเลยค่ะ มันคือจุดที่สามารถนำไปสู่ความขัดแย้งภายในที่รุนแรง หรือแม้กระทั่งสงครามกลางเมือง Civil War ได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่แน่นอนว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเลยค่ะ
หูฟังแล้วขนลุกจริง ๆ ครับ มันเป็นภาพที่น่ากลัวมากๆเลยนะ เหมือนโดมิโนที่มันล้มทับกันเป็นทอดๆเลย เริ่มจากเอ่อการตัดสินใจทางการเมืองที่อาจจะประเมินสถานการณ์ผิดพลาดไปหน่อย เล่นเกมแข็งกร้าวมากเกินไป
ค่ะ
กลายเป็นสร้างหายนะทางเศรษฐกิจให้ตัวเองซะอย่างนั้น พอเศรษฐกิจพังมันก็เลยเปิดแผลให้เห็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่ซ่อนอยู่ว่าจริง ๆ แล้วเศรษฐกิจมันไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่คิดนะ
อืม
มันพึ่งพาคนอื่นอยู่มากเลย
ใช่ค่ะ พึ่งพาไทยเยอะมาก
แล้วสุดท้ายไอ้ความพังพินาศทางเศรษฐกิจนี่แหละ ที่กำลังจะกลายเป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่อาจจะจุดชนวนให้เกิดวิกฤตทางสังคมและการเมืองที่รุนแรงตามมาได้อีก
บทเรียนสำคัญที่เราเห็นจากข้อมูลแล้วก็บทวิเคราะห์ต่างๆนะคะ โดยเฉพาะที่คุณสันติเน้นย้ำไว้เลยก็คือเรื่องความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อน แต่ก็เกื้อกูลกันมากๆ ระหว่างไทยกับกัมพูชา โดยเฉพาะในมิติเศรษฐกิจเนี่ยความเจริญและเสถียรภาพของกัมพูชามันผูกโยงกับไทยอย่างแยกไม่ออกจริง ๆ ค่ะ
อืม
การพยายามไปปฏิเสธความจริงข้อนี้ด้วยวาทกรรมชาตินิยม หรือการดำเนินนโยบายที่มันแข็งกร้าว โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ย มันได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะว่าผลลัพธ์ที่ตามมามันคือหายนะ ไม่ใช่แค่กับประเทศ แต่กับประชาชนโดยตรงเลยค่ะ
แล้วคนที่น่าสงสารที่สุดในเรื่องทั้งหมดนี้ก็คงหนีไม่พ้นพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาตาดำๆเกือบล้านคนแล้วก็ครอบครัวของพวกเขานะครับ ที่เขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเลยนะ กับการตัดสินใจของผู้นำ
ใช่เลยค่ะ เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
แต่กลับต้องมารับเคราะห์กรรมเต็มๆ ต้องตกงาน กลับบ้านมาเจอความว่างเปล่า อดอยาก แล้วก็เผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอน เพียงเพราะการตัดสินใจที่อาจจะผิดพลาดของคนไม่กี่คนเท่านั้นเอง มันน่าเศร้าใจจริง ๆ นะครับ
อือหือ
สรุปให้เห็นภาพชัดๆ กันอีกทีนะครับ ดาบที่ผู้นำกัมพูชาตั้งใจจะฟาดใส่ไทยเนี่ย สุดท้ายมันวกกลับมาฟันตัวเองอย่างจังเลย การเรียกแรงงานกลับแบบกระทันหัน ด้วยท่าทีแข็งกร้าวเนี่ย ได้สร้างคลื่นสึนามิคนว่างงานเกือบ หนึ่ง ล้านคน ที่แม้แต่สื่อและ เอ็น จี โอ ในบ้านตัวเองยังต้องออกมายอมรับเลยว่า นี่คือหายนะทางเศรษฐกิจ
อือหือ
วิกฤตครั้งนี้มันเหมือนฉีกหน้ากากให้เห็นความเปราะบาง หรืออาจจะเรียกว่าเป็นภาพลวงตาของเศรษฐกิจกัมพูชาเลยก็ได้ ที่แม้จะอ้างว่ามีตำแหน่งงานเป็นแสนๆตำแหน่งนะ แต่กลับไม่ตรงกับทักษะแรงงานที่กลับมาเลยแม้แต่น้อย
Skills mismatch เต็ม
ใช่ครับ มันตอกย้ำว่าที่ผ่านมาเนี่ยพึ่งพาไทยเป็นหลักเลย พอเส้นเลือดใหญ่นี้มันถูกตัด ความสามารถในการแข่งขันที่เคยมี มันก็พังคลืนลงมา
ๆ ค่ะ
แล้วตอนนี้บัลลังก์ที่เคยดูเหมือนมั่นคงมากๆเนี่ยกำลังสั่นคลอนอย่างหนักเลยนะครับ ไม่ใช่เพราะศัตรูจากข้างนอกนะ แต่เพราะกองทัพคนว่างงานผู้หิวโหย ที่อาจจะสร้างขึ้นมาเองกับมือนี่ล่ะ
อืม ปัญหาจากข้างใน
ใช่ครับ ซึ่งกำลังกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่อาจนำไปสู่ความวุ่นวายครั้งใหญ่ หรือที่น่ากลัวกว่านั้นคือสงครามกลางเมืองในอนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นได้ครับ
น่าติดตามมากเลยค่ะว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไป
น่าติดตามมากครับ และมันก็น่าตั้งคำถามทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ระหว่างวาทกรรมทางการเมืองที่มันฟังดูยิ่งใหญ่ ฮึกเหิมปลุกใจรักชาติอะไรก็ว่าไปกับความเป็นจริงทางเศรษฐกิจที่มันกระทบปากท้อง ความเป็นอยู่ของประชาชนจริง ๆ เนี่ย
ค่ะ
อะไรกันแน่ที่จะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมที่แท้จริงของประเทศและประชาชนเขา และผลกระทบระยะยาวต่อเสถียรภาพในภูมิภาคอาเซียนของเราล่ะ มันจะเป็นยังไงต่อไป เรื่องนี้ต้องติดตามกันยาวๆเลยครับ
ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ใช่เลยครับ เอาละครับ ถ้าชอบการเจาะลึกแบบถึงเครื่องถึงใจ คุยกันแบบเห็นภาพแบบนี้ ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้มาร่วมวงสนทนา ได้รู้ข้อมูลเชิงลึกแบบนี้กันด้วยนะครับ
ค่ะ แชร์กันเยอะๆนะคะ
และที่สำคัญเลย กดติดตามช่องของเราเอาไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวเข้มข้นประเด็นร้อนๆ ที่ทั้งสนุก และก็ได้ความรู้แบบนี้อีกในครั้งหน้าสำหรับวันนี้พวกเราก็คงต้องลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ